สวัสดีครับ Autospinn วันนี้เรามาอยู่กับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น Minor Change นะครับที่เขาได้ทำการแต่งหน้าทาปากพร้อมกับเพิ่มระบบ AYC หรือว่า Active Yaw Control เข้าไปนะครับ เจ้าคันนี้เนี่ยก็เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ เบาะ 3 แถวที่สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ และความพิเศษของในรุ่น Cross เนี่ยก็คือจากจุดต่ำสุดของรถจนถึงพื้นเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ 220มิลลิเมตรนะครับทำให้เจ้าคันนี้สามารถลุยไปได้ทุกๆที่นั่นเองนะครับสำหรับราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้นะครับหากเป็นในรุ่นเริ่มต้นก็คือเป็นตัวถังแบบโทนเดียวนะครับจะราคา 946,000 บาทนะครับแต่เกิดคุณซื้อสีเขียวใหม่อย่างคันนี้หรือว่าจะเป็นสีขาวเนี่ยจะต้องบวกเงินเพิ่มอีก 10,000 บาท และถ้าเกิดคุณทำหลังคาดำแบบนี้ หลังคาดำก็บวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับเท่ากับว่าเจ้าคันนี้จะบวกเพิ่มอีก 20,000 บาทนั่นเองนะครับความน่าสนใจของเจ้าคันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันครับ สำหรับดีไซน์ภายนอกนะครับก็มาในสไตล์ที่พร้อมลุยมากๆนะครับจะเห็นได้ว่าตัวกันชนด้านหน้าของเขารวมไปถึงไฟหน้าเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็เข้ากับยุคสมัยที่มากขึ้นนะครับนี่จะสังเกตได้ว่าตัวไฟหน้าของเขามาในดีไซน์ที่แบบสวยงามมากๆนะฮะข้างในเนี่ยจะเป็นเลนส์แบบโปรเจคเตอร์นะครับมีอยู่ทั้งหมด 3 ดวง ส่วนไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับก็มีมาให้ แล้วก็จะมีตัวกรอบที่เป็นสีเทานะครับกรอบตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับพอเรามองด้านหน้ารวมๆเนี่ยมันจะตัดกับสีรถค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่จะดูมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ในส่วนของกระจังด้านหน้าเนี่ยจะใช้เป็นสีดำเงาครับแล้วก็จะแบ่งออกเป็นชั้นแบบนี้นะ ซึ่งมันสวยงามมากๆครับ คำว่า Xpander ครับจะใช้เป็นสีดำเงานะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย ในส่วนของชายล่างครับเขาจะใช้เป็นสีเทาเข้ามาตกแต่งนะครับซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูเต็มมากยิ่งขึ้น แล้วก็มันดูสวยงามลงตัวด้วยนะฮะเมื่อเรามองภาพรวมของด้านหน้านะครับ เราก็จะเห็นถึง ความเป็นรถลุย นะฮะพร้อมลุยเลยทีเดียว สำหรับด้านข้างครับ ด้านข้างในรุ่นนี้จะโดดเด่นด้วยชุดกาบข้างนะครับนี่กาบข้างตรงนี้ มีการตกแต่งที่บริเวณชายประตูนะครับ รวมไปถึงตัวคิ้วซุ้มล้อตรงนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นสีดำด้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันครับ แต่ว่าเขาจะซ้อนอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ ซึ่งมันจะเป็นสีเทา นะครับ ส่วนตัวล้อนะครับ ล้อเนี่ยจะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วครับ รัดด้วยยาง 205/55 R17 นะครับ ซึ่งใช้เป็นยางของ Bridgestone Ecopia นะครับ ในเรื่องของความนุ่มเงียบเนี่ยก็เก็บเสียงได้ดีในระดับหนึ่งครับ ในเรื่องของระบบช่วงล่างรถคันนี้เนี่ยเขาได้มีการปรับเซตใหม่ ปรับจูนใหม่นะครับ จากการสอบถามเนี่ยก็คือตัวโช้คของเขานะครับ ได้มีการขยายกระบอกให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อลดอาการเฟด ซึ่งกระบอกที่เขาขยายขึ้นเนี่ยก็จะไปเทียบเท่ากับในรุ่น Pajero Sport เลยนะครับ รวมไปถึงตัวแกนโช้คนะครับ ก็ได้มีการขยายขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ รับเข้ากับตัวช่วงล่างให้มันดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถนะครับ จะมีความสูงอยู่ที่ 220 มิลลิเมตรนะครับ ก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถขับลุยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของกระจกมองข้างครับ จะเป็นพับและปรับได้ด้วยไฟฟ้านะครับ จะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนี่ จะเป็นแบบสี two-tone เลย แล้วก็ที่ ขอบด้านล่างเนี่ยจะใช้เป็นสีเงินโครเมียมนะครับ มือเปิดประตู นี่จะเป็นสีเงินโครเมียม แล้วก็มีปุ่มตรงนี้ rack ราวหลังคานะครับ จะเป็นสีดำเงานะฮะ ที่เติมน้ำมันจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ดูสวยงามลงตัวมากๆครับ โดดเด่นด้วยไฟท้ายที่เป็นดีไซน์แบบรูปตัว T เห็นไหมตรงนี้ นี่เวลาเราขับตามท้ายตอนคืนเนี่ยเราจะเห็นถึงแสงไฟที่สวยงามเลยทีเดียวครับ ถัดลงมาที่ด้านล่างเราก็จะพบกับชุดแต่งด้านล่างนี่ความที่เขาเป็นครอสเนี่ยพอได้ชุดแต่งตรงนี้เข้าไปนะครับ ดูแล้วเต็มมากยิ่งขึ้นด้วย กล้องด้านหลังมีมาให้นะครับ จะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นที่ปัดน้ำฝนหลังเส้นไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่3นะครับ นี่ก็เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ นี่ด้านท้ายเนี่ยมันดูเต็มมากๆเลยนะ แต่กล้องรอบคันยังไม่มีมาให้นะครับ มีให้แค่กล้องด้านหลังเท่านั้นสำหรับการเปิดฝาท้ายนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยยังไม่ใช่ฝาท้ายแบบไฟฟ้า ยังไม่มีระบบ kick sensor นะครับ เปิดแบบ manual มือล้วนๆ วิธีการเปิดนะครับ ปุ่มจะอยู่ใต้นี้ครับ กดมาแล้วก็เปิด เมื่อเปิดไปแล้วนะครับ คุณก็จะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับ หากคุณยังไม่พับเบาะแถว3เนี่ย ก็จะมีพื้นที่อยู่เล็กน้อย แต่มันก็เพียงพอสำหรับใส่กระเป๋าเดินทางที่เป็นทรงตั้งได้นะครับ และเมื่อคุณเปิดฐานรองด้านล่าง คุณก็จะพบกับช่องสำหรับใส่ของนะครับ สามารถใส่อาหารที่มีกลิ่น หรือว่าใส่รองเท้าได้ด้วย นะฮะ การที่จะพับเบาะแถว3นะครับ เวลาจะพับเนี่ยจะมีสลักอยู่ตรงนี้ คุณดึงขึ้นมาครับ แล้วก็พับไป นี่มันก็จะพับได้เรียบเลยนะครับ แล้วเกิดคุณพับเบาะแถว 2 ไปด้วยเนี่ย ก็จะเรียบมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ เท่ากับว่าคันนี้คุณสามารถเอาไปตั้งแคมป์ได้เลยนะหาเบาะมาปูอีกทีนึง แล้วก็นอนในรถได้เลยนะครับ ช่องจ่ายไฟเขาก็มีมาให้ด้วยด้านหลัง นี่ช่องตรงนี้นะหาพัดลมตัวเล็กๆ มาต่อก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะหลังของเขาเนี่ยยังสามารถปรับเอนได้ด้วยนะ นี่วิธีการปรับ อันนี้คือระดับหนึ่ง อยากให้มันเอนมากกว่านี้ ดึงขึ้นมา เป็นไง ก็เอนได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนั่งเบาะแถว 3 ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่านั่งสบายแค่ไหนครับ ในส่วนของภายในนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เบาะแถว3มันก่อนนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยการที่เราจะก้าวขึ้นเบาะแถว3นะครับก็ต้องพับแถว 2 ก่อน วิธีการพับไม่ยากเลยครับ นี่จะมีสลักทางด้านข้างนะครับ พับมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะตลบไปข้างหน้า นี่ก็จะได้พื้นที่ที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่ในการก้าวเข้าไปนะครับ ช่วงเท้ายังมีพื้นที่แล้วก็headroom นะครับยังเหลือพื้นที่พอสมควร พนักพิงของเขาเนี่ยยังสามารถปรับเอนได้ด้วย นี่เห็นปะเนี่ยพอปรับเอนเยอะๆแล้วอะซึ่งมันได้พื้นที่ที่เยอะพอสมควรเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาคุณนั่งโดยสารทางไกลอ่ะคุณสามารถนั่งแถว 3 ได้จริงนะครับ แต่เนื่องด้วยที่เบาะแถว3เนี่ยมันอยู่บริเวณซุ้มล้อ อาจจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเวลาเราขับนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณนั่งก็ถ้าผมแนะนำเนี่ยนั่งได้ระยะทางประมาณ 150 กิโลเมตร จากกรุงเทพไปชลบุรี กรุงเทพไปราชบุรี ผมว่านั่งเบาะแถว 3 ได้นะครับ หรือถ้าจะให้สบายมากกว่านั้นเนี่ยก็คือให้เด็กๆเขานั่งนะครับ ส่วนผู้ใหญ่ก็นั่งแถว 1 แถว 2 ที่ด้านข้างนะครับเขาก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้นะครับ แล้วก็ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นี่มีมาให้ 1 จุดนะครับ แล้วก็มีช่องตรงนี้สำหรับเอาโทรศัพท์ไปเสียบได้ด้วย ถือว่าเป็นเบาะแถว 3 ที่นั่งได้จริงนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งเบาะแถว 2 กันสำหรับเบาะแถว 2 นะครับ ผมสูง 175เซนติเมตรนะครับ แต่สังเกตได้ว่าศีรษะผมไม่ติดกับเพดานนะ ยังเหลืออีกเป็นกำปั้นเลยนะครับ สูง 190 ผมว่ายังนั่งได้สบายนะครับ ส่วนที่วางเท้าเนี่ยโหเหลือพื้นที่อีกเยอะมาก แต่ว่าฐานรองนั่งของเขาเนี่ยคือมันอาจจะไม่ได้ยาวมากนักนะครับ แล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยยังใช้เป็นหนังนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเบาะ heat guard นะครับ ซึ่งเบาะตัวนี้เนี่ยมันจะไม่อมความร้อนนะครับ เวลาเราจอดรถตากแดดเนี่ยแล้วขึ้นมานั่งในรถ มันจะไม่มีความรู้สึกว่ามันร้อนจนขาพอง แล้วก็ยังมีแอร์ตรงเพดานให้ด้วยนะฮะ ซึ่งแอร์เนี่ยมันก็จะใช้ร่วมกับเบาะแถว 2 กับแถว 3 นะครับ เราสามารถปรับระดับได้ นี่จะมีลูกบิดทางฝั่งขวานะแล้วก็จะมีช่องแอร์เนี่ยอยู่ทั้งหมด 4 ช่องด้วยกันนะครับราวโหนซ้ายขวามีมาให้นะครับ แล้วก็ตรงเบาะหลังจะเห็นได้ว่ามีกระเป๋าเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยจะมีให้ 3 ช่อง ช่องใหญ่ด้วยนะฮะทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ มีกระเป๋าหลังเบาะให้ แล้วก็ยังมีช่องสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ จะมีทั้ง USB ที่เป็นหัว A แล้วก็หัว C สำหรับเบาะคู่หน้านะครับ ยังเป็นแบบปรับ manual มือยังไม่ใช่ไฟฟ้านะ แล้วก็ลวดลายของตัวเบาะเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวเบาะหลังเลย นั่งแล้วรู้สึกว่าสบายนะครับ ปีกเบาะของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่สูง เวลาเราก้าวขึ้นลงเนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ พวงมาลัยนี่เป็นแบบ 4 ก้านนะครับ เหมือนกับในรุ่น Pajero Sport เลย แล้วก็มีปุ่ม multifunction ต่างๆ มากมายนะครับสำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นตรงกลาง แล้วก็จอเรือนไมล์นะครับ ซึ่งจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยก็เป็นรูปแบบเดียวกับที่อยู่ใน Pajero Sport ด้วยนะครับ ก็แสดงข้อมูลการขับขี่ค่า AVG นะครับ รวมไปถึง แสดงข้อมูลตัว AYC นะครับหรือว่า Active Yaw Control นะครับซึ่งเนี่ยก็เป็นระบบใหม่ของเจ้าคันนี้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบอีกทีหนึ่งว่าเจ้าระบบนี้มันทำงานยังไง แล้วก็ยังมีตัว Cruise Control ให้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยยังไม่ใช่แบบ Adaptive นะครับสำหรับปุ่มที่อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับสำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นที่อยู่ตรงกลางนะครับขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับและเมื่อเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ถอยนะครับตัวหน้าจอเนี่ยจะตัดเป็นภาพกล้องด้านหลัง แต่ว่ายังไม่เลี้ยวตามพวงมาลัยนะ เส้นกะระยะของเขายังเป็นแบบอยู่นิ่งๆนะครับและคันนี้ยังไม่มีกล้องแบบรอบคันมาให้นะอันนี้ก็น่าเสียดายนะราคาเกือบล้านแต่ยังไม่ให้มานะครับ ที่เสียบชาร์จแบบนี้นี่เป็นหัว USB ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นหัว A 2 หัวนะครับแล้วก็มีช่องจ่ายไฟด้วย นะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่องสำหรับวางโทรศัพท์ก็ได้นะครับเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าออโต้โฮมีมาให้นะครับเกียร์เนี่ยจะเป็นแบบเกียร์ CVT แล้วนะครับแผงแดชบอร์ดนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบพลาสติกแข็งนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นแบบหุ้มหนังเดินด้ายเย็บของจริงนะครับแล้วก็เล่นลวดลายข้างหน้าเนี่ยที่เป็นเหมือนลาย Kevlar นะครับแล้วก็ใช้สีเทาเข้ามาตกแต่งทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความหรูหราเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแอร์เป็นแบบออโต้นะครับแล้วก็ยังมีระบบกรอง PM 2.5 ให้ด้วย ที่วางแขนตรงกลางนะครับหุ้มหนังพอเปิดมาแล้ว นี่มีที่ใส่กระดาษทิชชู่ด้วยเป็นไง แล้วก็ช่องตรงนี้เนี่ยจะไม่มีช่องเสียบอะไรนะ จะสำหรับใส่ของกระจกที่มองไปด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบตัดแสงออโต้นะครับที่บังแดดมีกระจกให้นะฮะโดยรวมของออปชันภายในเนี่ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบขับขี่กันครับ ตอนนี้เราก็วิ่งมาระยะทางประมาณน่าจะ 50 กว่ากิโลละหลังจากที่เราสตาร์ทจากจุดเริ่มต้นนะครับ ก็ระหว่างทางเนี่ยก็มีทั้งทางตรงนะครับที่ได้ทดลองสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ การขับขี่เนี่ยอัตราเร่งนะครับหากเรากด kick down ตั้งแต่ในช่วงออกตัวเนี่ยเสียงของเครื่องยนต์จะออกแนวแบบโหยหวนนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวรถของเขาเนี่ยก็ขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าเครื่องใช้เป็น 1.5 ลิตรนะครับในส่วนของเกียร์เนี่ยก็จะเป็นระบบ CVT ก็เกิดใครขับคันนี้ผมแนะนำว่าคุณอย่าไปเร่งรีบตั้งแต่ในช่วงออกตัวนะครับไหลออกมาก่อนลอยตัวมาก่อนแล้วค่อยกระแทกออก ในส่วนของระบบช่วงล่างนะครับจากการทดสอบเนี่ยคือช่วงล่างจะไม่ได้ออกแนวแบบนุ่มซะทีเดียว จะมีความแบบ ออกแนวแบบ firm ๆนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการขับขึ้นเนิน อันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังขับขึ้นเนิน แต่ว่าเนินที่ผมกำลังขับตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ชันมากนะครับ ก็คือเราสามารถใช้เกียร์ D ไต่ ระดับขึ้นไปได้เลยนะครับ แต่เกิดมันเป็นทางชันมากๆเนี่ยเขาก็ยังมีเกียร์ L ให้เราได้เล่นด้วยนะรวมไปถึงเวลาเราขับลงทางลาดชัน หรือว่าลงเขาเนี่ยเราก็สามารถใช้เกียร์ L เนี่ยช่วยในการ Engine Brake ตอนนี้เดี๋ยวขับขึ้นเขาละ สังเกตได้ว่าเวลาผม กดคันเร่ง kick down ไปนิดนึงเนี่ยเสียงเครื่องยนต์จะมาละ นะ คือถ้าเกิดเรากดคันเร่ง kick down หมดเลยเสียงมันจะโหยหวนมากเนี่ยมันอย่างนี้เลยนะ ทางโค้งขึ้นเขา นะฮะ แตะคันเร่งเบาๆก็ขึ้นได้นะครับ สำหรับ handling พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเนี่ยไม่ได้คมมาก แต่ก็ให้การควบคุมที่ดีนะครับ สรุปโดยรวมของการขับขี่นะครับ ผมว่าเป็นรถที่ขับไปต่างจังหวัดได้ครับ พาครอบครัวไปเที่ยววันหยุดขึ้นเขาลงเขาเงี้ยไปได้สบายนะครับ เดี๋ยวการทดสอบต่อไปของเราเนี่ยเราก็จะมาทดสอบระบบ traction control กับระบบ AYC นะครับ หรือว่า Active Yaw Control ซึ่งสถานที่ที่เรากำลังอยู่นะตอนนี้เนี่ยก็คือสิงห์ปาร์คนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ลักษณะของถนนเนี่ย ตอนนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางปกตินะครับ แต่พอถึงที่สนามทดสอบของเราเนี่ยจะเป็นแบบทางฝุ่นนะครับ ก็ไปลุยฝุ่นกันเลย ผมว่าช่วงล่างเนี่ยพอวิ่งในทางขรุขระแล้วก็ทางลูกรังเนี่ย การซับแรงของโช้คเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างลงตัว นะฮะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งกระด้างเลย ตอนนี้เราก็มาถึง station แรกของเราแล้วนะครับ ก็คือ station ทดสอบระบบ traction control นะครับ ซึ่ง traction control เนี่ยก็เป็นระบบควบคุมการทรงตัวในขณะที่พื้นเนี่ยมันลื่นนะครับ การทดสอบของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจอดคาอยู่ตรงเนินนะครับ ซึ่งเป็นเนินที่มันมีฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นทางที่ค่อนข้างลื่น แล้วเดี๋ยวเราจะเติมคันเร่งขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยเดี๋ยวระบบของเขาเนี่ยจะทำการควบคุมการหมุนของล้อนะครับ เพื่อไม่ให้มันหมุนฟรีหรือว่ามันเสียอาการ ตอนนี้เรามาจอดคาอยู่บนเนินครับ ตรงนี้จะเป็นพวกเศษใบไม้และฝุ่นค่อนข้างเยอะครับ ตอนนี้เราคาอยู่บนเนินนะครับ กดคันเร่งไปเลยครับ ตอนนี้ล้อกำลังหมุนฟรีอยู่นะครับ แต่ว่าตัวรถเนี่ยเขากำลังแก้อาการให้เรา นะฮะ เนี่ยถ้ารถที่มันไม่มีระบบนี้เนี่ยล้อมันก็จะหมุนฟรีจนรถมันจะขวางไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือเห็นได้ว่าผมสามารถไต่คันเร่งแบบปกติเลยนะ แต่แค่เติมคันเร่งไปหน่อย สำหรับการทดสอบต่อไปของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบ AYC นะครับ Active Yaw Control ซึ่งเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพในการเข้าโค้งครับ โดยปกติของรถขับหน้าเนี่ย เมื่อเราเข้าโค้งเร็วๆเนี่ย มันจะเกิดอาการหน้าดื้อนะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยก็จะมาช่วยทำให้การเข้าโค้งเนี่ยมันทำได้ smooth ยิ่งขึ้นนะครับ โดยเขาจะทำงานร่วมกับตัว G sensor นะครับ พอเขาตรวจจับได้ว่ารถเนี่ยมันกำลังจะหลุด ระบบนี้จะทำงานนะครับ แต่มีข้อแม้อยู่ว่าเราจะต้องเหยียบคันเร่งอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ห้ามเหยียบเบรกนะครับ ก็จะต้องใช้เงื่อนไขตรงนี้ของเขานะครับ ซึ่งการทดสอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะวิ่งที่ความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยไม่ยกคันเร่งไม่เหยียบเบรก แล้วก็สาดโค้งข้างหน้าไปเลยที่ความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับ ความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วเท่านี้นะครับ สาดโค้งไปเลย นี่ผมไม่ได้ยกคันเร่งไม่เหยียบเบรกนะสาดโค้งไปเลย มันมีอาการลื่นไถลแต่ว่าระบบเนี่ยเขาเข้ามาช่วยนะครับ จะสังเกตได้จากตัวหน้าจอนะครับ จะมีหน้าจอ AYC ซึ่งหน้าจอนี้เนี่ยเขาจะ ขึ้นเป็นรูปจุดไข่ปลานะครับ เพื่อบอกว่าตอนนี้ระบบกำลังทำงานอยู่เมื่อกี้ลองเข้าโค้งก็รู้สึกว่าตัวรถเนี่ยไม่มีอาการลื่นไถลนะ แล้วเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยคือหน้ามันไม่ดื้อถือว่าเป็นระบบที่มีความปลอดภัยมากๆนะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา เพราะบางทีช่วงฝนตกหรือว่าถนนลื่นเนี่ยแล้วเป็นจังหวะที่เราเติมคันเร่งเข้าโค้งมีโอกาสที่รถมันจะหมุนได้นะครับหรือว่ามีโอกาสที่การเข้าโค้งเนี่ยโค้งมันจะบานนะแต่ระบบนี้เนี่ยช่วยให้การเข้าโค้งมันแคบนะครับได้วงเลี้ยวที่มันแคบด้วย แล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้งาน สรุปโดยรวมนะครับ หลังจากที่ได้รับชมรีวิวภายนอกและภายในพร้อมกับพาไปทดลองขับ แล้วก็ทดลองระบบต่างๆ ของเจ้าคันนี้แล้วนะครับ ก็ต้องถือว่า Xpander Cross ในรุ่นนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ราคา 946,000 บาทนะครับ ก็เป็นราคาที่คุ้มค่าในระดับหนึ่งนะครับ แต่เกิดเราไปเทียบคู่แข่งเนี่ย เจ้าคันนี้มันอาจจะแพงกว่าก็จริงนะครับ แต่เกิดเรามองในเรื่องของการใช้งาน เรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์นะครับ ผมว่ามันก็คืออีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานครับสำหรับราคาค่าตัวครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากเป็นสีตัวถังแบบ โทนเดียวเลยนะก็จะราคา 946,000 บาทนะครับ แต่เกิดคุณซื้อสีเขียวหรือว่าสีขาวนะครับบวกเพิ่มอีก 10,000 บาท และถ้าเกิดทำหลังคาดำด้วยก็บวกเพิ่มไปอีก 10,000นะครับรวมเป็น 20,000นะครับก็สำหรับวันนี้ครับ Autospinn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ